สุขสวัสดีพี่น้องบองบโอน สุผู้สุคน FC ลันตาชาแนล FC นายสร้าง FC น้องอุ๋งอิงนำแล้วก็ทุกทุก FC พาท่านผู้ชมมาเวิงมาชมมองหอบฝันมาสร้างบ้านหลังนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกันเป็นประจำ ตั้งแต่เวลา8โมงเช้า ฮอด4โมงแลงสั่นแล้วท่านผู้ชมเอ้ย มาเมื่อนี้ได้ยินเสียง background อยู่ทั้งเฮือน ดังกึกก้องท่านผู้ชมเอ้ย รู้สึกว่าจะคึกคักเนาะ แสดงว่าวันนี้นายสร้างมาครบหน้าครบตากันสั่นแล้ว เอา ได้เวลาแล้ว ตามติดภารกิจนายสร้างสั่นแล้วท่านผู้ชมเอ้ย สวัสดีครับนายสร้าง
ครับผม
รู้สึกว่าวันนี้ได้ยินเสียงดังโคมข้ามคึกคืนรู้จะคึกคักไหม
ครับ
นายสร้างมาครบหน้าครบตาเนาะมื้อนี้ขออนุญาตรายงานให้ท่านผู้ชม ได้ทราบจักหน่อย
วันนี้ขอแรงแม่บ้านมาสองคนครับ มาช่วยเก็บความสะอาดข้างบน ส่วนพวกผมก็จะทำ ไอ้ ติดตั้งไม้เชิงชาย ข้างนอกรอบนอกครับ จะเริ่มติดตั้ง ส่วนช่างน้อยก็ก่อมีงานก่อข้างล่าง อีกนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้วครับ งานก่อ
ครับผม
อันนี้ก็เลยทำภารกิจก็คือ เก็บความสะอาดรอช่างไฟครับ จะมาทำการปาด
ครับ
แล้วก็
ครับผม
วางธงวางท่อ วันนี้มีงานหลายอย่างอยู่ครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับผม
ครับติดตามนะครับ
ครับ สอบถามนายสร้างแล้ววันนี้คึกคักพอสมควรท่านผู้ชมเอ้ย ให้แม่บ้านมาทำความสะอาด เตรียมที่จะปูพื้นเนาะ แล้วตรงนี้ก็ นายสร้างเตรียมที่จะ โอ้ อันใดตกมาแต่ทั้งเทิงบุตรพี่น้องเลย โอนนายสร้างอยู่ทึ่งกำลังก่อ อิฐห้องน้ำอยู่ เนาะ สวัสดีครับนายสร้างหนุ่มน้อยครับผมภารกิจอันไหนวันนี้
วันนี้ก็ช่วย ทั้งทั่วไปเขาก่ออีกครับ
ก่ออิฐเนาะ
ครับ
ทับหลังเสร็จแล้วเนาะ
ยังครับเหลืออยู่ข้างบนที่กำลังก่อนี่แหละครับ
โอ้ยังมีอยู่เนาะทับหลัง
ครับ
ครับผมขอบคุณครับนายช่างน้อย
ครับ
ห้องครัวเด้อท่านผู้ชม ตามติดขึ้นไปข้างบนท่านผู้ชมเอ้ยวันนี้นายสั่งมาเยอะแยะ มีแม่บ้านมาด้วยท่านผู้ชมเอ้ยสวัสดีครับแม่บ้านครับผม สวัสดีครับวันนี้ภารกิจอันไหน เก็บทำความสะอาดบ่หรือจังไหน ครับมีแม่บ้านมาทำความสะอาดเตรียมที่จะ หวัดดีครับ เตรียมที่จะ
สวัสดีค่ะ
ปูกระเบื้องหวัดดี มีช่างน้อยด้วยหวัดดีครับ
พนักงานน้อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ มีนายช่างน้อยมาด้วยเด้อท่านผู้ชมวันนี้ สวัสดีครับนายช่างครับผม
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ก็ห้องน้ำคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันนี้เนาะช่างเนาะ
วันนี้นะครับเสร็จวันนี้เนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ ห้องน้ำ
ครับ
ชั้นที่หนึ่งเด้อท่านผู้ชมเหลือนี่แหละเท่าที่เห็นนี่แหละเนาะ สวัสดีครับนายช่างไม้
ครับผม
ขออนุญาต เอิ้นซื้อเก่าเนาะกลับขึ้นมารับตำแหน่งเก่าแล้วช่างไม้แล้วเนาะช่างเนาะ
ครับผม
โอ้ย้ายตำแหน่งไปรับตำแหน่งกินตำแหน่งใหม่ตั้งนาน เป็นเดือนเพิ่งกลับมาเนาะ
ครับ
ภารกิจอันไหนเกี่ยวกับไม้นี่นายช่างวันนี้
นั่งร้านครับผม
นั่งร้าน
ครับตั้งแต่เช้าแล้วนะครับนั่งร้านแต่เช้าแล้ว
โอ้นั่งร้านจะขึ้นหลังคาบ่
ครับขึ้นหลังคาขึ้นไอ้ใส่เชิงชายใส่ทำปุงทำฝ้านะครับช่างฝ้าเข้ามาเฮ็ดนะครับ
ครับผมนายช่างใหม่กลับมารับตำแหน่งเก่าแล้ว
ฝ้าช่างไฟ
เตรียมทำเกี่ยวกับ ช่างฝ้า แล้วก็เชิงชายหลังคาพูดแล้วท่านผู้ชมเลย ท่านผู้ชม ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อท่านผู้ชมเด้อที่ติดตามรับชม Lanta Channel เนาะ ตามนี้แหละท่านผู้ชมมองหอบฝันมาสร้างบ้านมองนี้ การสร้างแปลง ก้าวหน้าคืบหน้าไปได้ขนาดไหนก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ละเนาะท่านผู้ชมเนาะต้องขอชื่นชมนายช่าง เนาะมื้อนี้ มามากหน้าหลายตาด้วยกันก็แบ่งเป็นหลายแผนกเนาะท่านผู้ชมเนาะ แบ่งเป็นหลายแผนกหลายฝ่ายฝ่ายก่อนายช่างน้อยที่เห็นอยู่นี่ละ เนาะเป็นฝ่ายก่อ ชั้นล่างห้องครัว สั่นแหละท่านผู้ชมเลยแล้วก็มีแม่บ้านมาซอย เก็บ ทำความสะอาด เนาะ แล้วก็มี ช่างสารพัดช่างเนาะวันนี้รับหน้าที่เป็นช่างไม้เด้อท่านผู้ชมเลย ทำหน้าที่ที่เฮ็ดห่าน ต่อไม้ขึ้นไป ให้สร้างได้ขึ้นไปฉาบ ขึ้นไป ตีฝ้า เนาะแล้วก็ทำเชิงชายสั่นแหละท่านผู้ชมเลย อีกท่านหนึ่ง ก็ทำหน้าที่ เตรียมการใส่เชิงชายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณนายช่าง ครับผู้มากมายประสบการณ์และก็มีประสิทธิภาพในการทำงานสั่นแหละท่านผู้ชมเลย แล้วก็ขออนุญาตท่านผู้ชมหลายๆอดบ่ได้ท่านแล้วคันบ่ได้เว้าไปทั้งพุ่นทั้งบ้านน้องอุ๋งอิ๋งบ้านน้องคู่ศรีสะเกษพุ่นจากที่ได้เบิ่ง คลิป YouTube ศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นก็ได้ ก่อสร้างไปได้คืบหน้าได้หลายเติบแล้วเนาะ ทั้งน้องอุ๋งอิ๋งท่านผู้ชม FC ได้ติดตามบ่ เมื่อคืนนี้แสดงมินิคอนเสิร์ตอยู่หมอชิต2เนาะโอ้ หมอชิต2มนแสดงมา4ครั้งหรือบ่หรือจังใดถ้าเว้าผิดต้องขออภัยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย FC ก็เต็มหน้าฮ้านคือเก่าสั่นแล้ว ติดใจคอมเมนต์ท่านผู้ชม ไปติดใจคอมเมนต์ช่องเสียนนท์ สั่นแล้ว มีคอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นเว้าว่า ร้องเพลงกับเพลงเก่ามีสลับบ้าง แต่ทำไมฟังแล้วบ่เคยเบื่อเลยครับ ฟังได้ทุกมื้อเลย มีใคร เหมือนผมหรือเปล่าครับ รักนางฟ้าน้อยที่สุดเลยเพิ่นว่า ท่านผู้ชมเชื่อบ่ มี FC เขามากดไลค์ตั้ง568ให้คอมเมนต์นี้แล้วก็มีการตอบกลับมา103รายการซะแหละท่านผู้ชม Lanta Channel ก็เป็นคนที่มักอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วมาเห็นตรงนี้ก็ หยุดกึกเสร็จแล้ว ก็เลยขออนุญาตมาเอื้อนเอ่ยให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันพร้อมกับเบิ่งหน้าช่าง ทำงานไปนำเนาะท่านผู้ชม คอมเมนต์นี่ ที่เพิ่นตอบเข้ามาในรายการคอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้เพิ่นว่าจริงของคุณวันนี้ผมไปดูถึงที่งานเลยเพิ่นว่าหมอชิต2เสียงมาเต็มดังกังวานบ่มีเหนื่อย คนเต้น หน้าเวที อย่างผมเนี่ยเพิ่นว่า บ่มีเหนื่อยเลย ถึงกับต้องยอม อีหล่าเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ ท่านผู้ชมเอ้ย คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็ว่าน้องเก่งขึ้นทุกวันเลยครับ ว่าซั่น คอมเมนต์ต่อมาก็หลงเสียงนางโอ้หลงเสียงนางคือว่าเพลงดังสมัยตะกี้เด้เนาะ คอมเมนต์ต่อมาก็ว่า เพราะ เสียงน้องมีแก้วเสียงและก็มีเอกลักษณ์เหมือนกันครับไม่เคยเบื่อเลยครับว่าซั่น คอมเมนต์ต่อมา ร้องสดหน้าเวทีก็เพราะครับ ไม่รู้สิ เป็นคนเดียวที่ร้องเพลงตัวเองร้องสด เหมือนร้องออกมาจากแผ่นเลยครับเพิ่นว่า <laughs> ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ <laughs> เอ้าคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า มีสิ ผมไปหน้าเวทีมากครับ ได้ให้ทิปหน้าเวทีลาน้อย ดีใจมากๆพร้อมกับแจกทิปนักร้องทุกคนของสาวน้อย ครับว่าซั่น ได้ฟังเพลงลาน้อย4เพลงก็กลับบ้านจังหวัดนนทบุรี ปลื้มมากๆครับได้ไปชมหน้าเวทีครั้งแรก ลาน่ารักมากๆเป็นกันเองกับ FC ทุกคน ผมยื่นกล้องให้ลูกหลาน้อยถ่ายให้หลาน้อยหยิบโทรศัพท์ผมถ่ายให้ทันทีเลยทั้งๆที่ผมยังบ่ทันได้ยื่นทิปให้หลาเลย หลาน้อยช่างดีต่อ FC ทุกคนแท้ว่าซั่น บางท่านก็บ่ได้ให้ทิป แต่ว่าหลาก็ให้ถ่าย ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสว่าซั่นผมที่ว่าจะพูดชื่นชม ยื่นทิปให้ลูกหลา ผมตะลึงจนลืมคำพูดที่จะพูดเลย แต่ก็ปลื้มใจสุดๆที่ได้ยื่นทิปให้ลูกหลากับมือ ดีใจมากครับ #FC ภาคกลางครับรักลูกหลาหลายว่าซั่นท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ โอ้103ที่อ่านบ่เบิดบ่ทันหรอกท่านผู้ชมเอ้ยเอาเป็นว่าอีกคอมเมนต์หนึ่ง ผมละงึดเลยครับว่าอีหลาน้อยร้องเพลงศิลปินท่านอื่น ร้องยังไงก็ให้เป็นเพลงตัวเองมหัศจรรย์ยิ่งนัก สมฉายาสาวน้อยมหัศจรรย์ว่าซั่นเนาะ
เสร็จแล้วครับวันนี้ภารกิจ เชื่อมเหล็กสำหรับยึดไม้เชิงชาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการยึดไม้เชิงชายต่อเดี๋ยวพอคอยดูต่อไปแล้วกันนะครับ จบคลิปนี้แล้วครับสวัสดีครับผม
ท่านผู้ชม คอมเมนต์อ่านบ่เบิดอ่านบ่ทันหรอกต้องขออภัยเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเนาะเอาเป็นว่าขออนุญาต จบคอมเมนต์ แต่เพียงเท่านี้ เนาะท่านผู้ชม เอาโอกาสหน้ามีเวลาคอยมา เว้าเรื่องคอมเมนต์น้องอุ๋งอิ๋งต่อจังไดกะลันตาชาแนลยังยืนยัน ว่า ให้ฉายาน้องอุ๋งอิ๋งว่า อุ๋งอิ๋ง เสียงสร้างแรงบันดาลใจเด้อท่านผู้ชมเด้อ และก็ชื่นชมเชียร์ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดไปท่านผู้ชมเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลันตาชาแนล มาตลอดเนาะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ต้องขออนุญาตจบลงแต่เพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมเอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
อ้าววันนี้ภารกิจช่างไม้ก็สำเร็จ ตามที่ ตั้งใจไว้ พรุ่งนี้ก็คงจะเรียบร้อย สมบูรณ์แบบ ขอบคุณมากครับผม
เชิงชายที่มันไม่ใช่เชิงหญิงอะเนาะ บ๊ายบาย
เด็กตา ดำดำก็ทุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่